สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทุกๆท่านครับผมครับ นี่ครับ มื้อนี้มาตุ่มมาโฮมกันครับของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม สี่ตัวนี้เป็นงานการล้านเบิดครับนี่สองห้องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเส้นครับ สองห้องหนึ่งร้อยห้าสิบเส้นครับตัวนี้ครับงานการล้านครับผม สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับนี่ครับ
สองห้องสองห้องสองซาเนี่ยครับ
ครับนี่ครับพี่รักสองห้องสองซ่าครับผมครับตัวนี้จักเส้นครับพี่การล้านพี่
ตัวนี้ร้อยห้าสิบเซนครับ
ร้อยห้าสิบเส้นครับนี่ครับจุฬาครับผมครับ สนใจสกิดเข้ามาได้ครับผม ขามาฟังนี่ครับผม
ตัวนี้ร้อยห้าสิบเซนเรือนครับ
นี่ครับ ร้อยห้าสิบเส้นครับนี่ครับสองห้อง การล้านครับผมของพี่รักครับทีมงานสองห้องสองเศร้าครับ นี่ครับ สนใจสกิดเข้ามาได้ครับผม ไปร่วมกันสืบสานร่วมกันอนุรักษ์ไว้เนาะครับเนาะ วัฒนธรรมว่าวจุฬาและก็ว่าวธนูบ่าวเจ๋งคนอุบลครับสวัสดีครับอาจารย์วิทย์ครับผมโอ้ครับนี่ครับวันนี้มาเรียนอยู่ข้างนี้นะครับก่อนอื่นบ่าวเจ๋งคนอุบลก็ต้องขออนุญาตเจ้าของสถานที่นะครับเพื่อในการทดสอบว่าวครับผมเพื่อร่วมกันสืบสานร่วมกันอนุรักษ์นะครับเนาะถ้าบ่สืบสานก็สาบสูญครับ นี่ครับเอามาร่วมกันนะครับวันนี้ เป็นได้ขึ้นเยอะบ่ไอ้ อุ้ยเสือขึ้นใหญ่เถอะ
เห็นบ่ล่ะ ว่ามีเสื้อเดียว เสื้อคืออย่างถ้ากันบ่ได้เรียน บ่ได้เรียนตามขึ้นตอนเรียนพอ
ครับนี่ครับ
ถึงว่า
โอเคครับเจ้าตัวใดก่อนเอาธนูก่อนบ่ฮะ เอาธนูไอ้เด้อล่ะ
ยินบ่ได้ยิน
เอาธนูไอ้ก่อนก็ได้ ครับ เดี๋ยวมาลองว่าพี่รักก่อนครับตัวนี้ครับ ว่าธนูร้อยห้าสิบเส้น งานการล้านครับผมนี่ครับ
ตรงกลางที่อ่อนแน่เด้อครับ
ครับ ตัวนี้นี่ขึ้นนิ่งเลยนะนี่ครับว่านี่
ยังว่าตรงกลางอ่อนเขาหรอ
อุ้ย หาเสือกหน่อยกว่านี้ได้อไอ้ปลูก
ว่า
เอาขางละหกป่ะ เอาธนูเอาขางละหกป่ะ
ว่าสิโทรถามมันแหละว่าอยู่บ้าน
ขางละหกป่ะเด้อ มันกว้างโพด แต่ก็สุดยอดครับนี่ครับไอ้เพิ่นกำลังเตรียมมาครับผมอาจารย์วิทย์ก็มาเรียนน้ำครับ ครับฝั่งนี้เป็นวาวของบ่าวเจ๋งคนอุบลนะครับ ไปบ่ ครับอ่ะครับ เดี๋ยว ผมจิไปปล่อยครับไอ้เรียนที่ซื้อไปไปหางวาวเด้อ ครับ ไปตามผมมาเมืองครับสำหรับการล่านลอยหาสิบเส้นครับ ต่อพีรักด้วยครับ ทีมงานสองของสองเศร้า ครับ ครับหางเง่าครับ ขึ้นแล้วครับ โอ้สายสวยมากครับผม ครับ ตอนนี้บ่าวเจ๋งกกำลังจะขึ้นไปหาพวกไอ้ไอ้เพื่อนนะครับ ทีมงานสองของสองเศร้าครับผม ร่มดีมากเลยครับ โอ้โห ดีเกินคาดครับผมร่ม ครับ ครับนี่ก็ขึ้นแล้วครับ ครับ ทรายสวยมากเลยครับ โอ้ นี่ครับ สำหรับใครมักสายทรายครับจัดเลยครับ ทรายแบบครับธนูออกดังดีมากเลยครับ นี่ครับ ครับ พี่รักกำลังอยู่เช้าลงนะครับ เดี๋ยวมาชมครับ ว่าอ้ายเพิ่นสีเช้าจับเข้าได้บ่ครับผมตามผมมามึงครับ ครับ แหลนวาวครับ สภาพว่าวก็โอเคครับขึ้นดีครับผมกับสำหรับไผมักสายสายเนาะครับเนาะ ครับ ตอนนี้สภาพว่าวโดยรวมก็ถือว่าโอเคครับแต่สีขาดหัวเล็กๆน้อยๆครับเพิ่มหัวเล็กๆน้อยๆน่าจะบ่มีปัญหาครับผม นี่ครับสายสวยมากเลยครับ สนูดังดีมากเลย ใบซีพี่ใบตัวนี้ โอ้มเห็ดดังดีแต่ว่า ครับ ครับตามมามึงครับ ครับ สำหรับให้เขามาแล้วครับอ่าก่อนอื่นบ่าวเจ๋งคนอุบลก็ขอฝากเพียบเนี่ยนะครับทีมงานสองของสองเศร้าครับผมครับ ทีมงานสร้างรักครับนี่ครับ สำหรับใครสนอกสนใจอยากจะได้ว่าวไม้ไผ่หรือว่าวการล้านก็สามารถ อ่าอันนี้มาได้เลยครับ inbox มาได้เลยครับไอ้หางมาฟังเออ สูบปะ เอาจับเข้าเด้อ ครับ ครับ โอ้ย มีความสามารถเฮ็ดใบซีพีสองดังไหนที่ว่าสุดยอดดิ ไปในย่อมเลย โอ้ยสร้างนกคือเนียนอนเถอะวะ ครับ นี่ครับ
เอาเข้าเลยวะ
ได้ ครับ สายสวยมากเลยครับ ไป
ไปแล้ว
ดึงมา ปะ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 เออครับปล่อยลงไปเลยครับ
เพื่อหัวไหมเนาะ
ครับ ครับตอนนี้ก็คือว่าขึ้นดีครับสำหรับไพ่มักสายทรายกับแบบนี้เลยครับ ครับแต่ก็มีบางท่านพี่น้องมักมักแบบทรายๆเนาะครับเนาะครับ แต่หามักนิ่งครับก็บ่มีปัญหาครับทุกอย่างมีวิธีการแก้ไขครับผมครับคือว่าตอนนี้ขึ้นขึ้นนะครับขึ้นแล้วก็คือว่าตอนนี้ขาดหัวครับ ขาดหัวคือแค่เสริมหัวเข้าไปครับก็คือน่าจะ ขึ้นสมบูรณ์ครับน่าจะนิ่งครับผม ครับน่าจะนิ่งครับ
ไม่เคยเห็นเคยเห็นการล่างนี่เดียว
เดี๋ยวมาเลี้ยงควาย เอาไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวมาเลี้ยงควายเฮ็ดหัวมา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 สับใส่ก็ได้ เลี้ยงมาเลี้ยง อีกเทื่อนึงนี่เดี๋ยวจักหน่อยนี่
ไปเหลาหัวไหมเนี่ย
ต้องเอาประกับ ต้องเอาหัวใหญ่กว่านี้จักหน่อย
ครับไงบ่
พอการลาดร้อยห้าสิบเส้นหัวต้องร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบเลยบ่
แม่นหัวต้องใหญ่ นี่ ครับ อายเพิ่นกะ <laughs> มาแล้วครับ นี่ หัวนี่พยายามมาไว้ปลายผีเด้อไอ้เทื่อน่ะ
บ่
นี่จะจะ
เบาหัวอีหลีน่ะ
จะจับจะจับแบบนี้จะจับให้มันอยู่สามส่วนหนึ่งสองสามให้เจ้าจับอยู่ประมาณซื่อนี่ ปกติฐานทาบ่ใส่หางมันจะอยู่ประมาณนี้
อืม
หัวมันจะเฉือดลง
เออ
แต่คันจะจับแบบนี้ให้หัวมันอยู่ประมาณจักซ้ำนี่แหละมันจะขึ้นนิ่งเลย
อืม
ให้มันลอยอยู่จับแค่นี้เด้อตั้งไว้ประมาณนี้
เออ
เพิ่มหัวเข้าไปอีกก็โอเคแล้วเจ้าล่ะ
เพิ่มหัวอีกเนาะ
แม่น ถอดประกับออกกันเอา เฮ็ดประกับล็อกธนูไม่นั่น นี่ครับ โอเคครับ เรียบร้อยผ่านพ้นไปเลยดีครับเดี๋ยวเรามาต่อคลิปที่สองนะครับสำหรับวันนี้เนาะ อ่าช่วงที่หนึ่งของวันที่ยี่สิบห้าไว้ ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับบ่าวเจ๋งคนอุบลก็ขออำลาในคลิปนี้ครับผมครับ ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเดี๋ยวสักหนึ่งกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลและก็ทีมงานสองของสองซ่าครับพี่รักครับ อ่าเพื่อในการถ่ายทำคลิปนี้และก็คลิปต่อๆไปครับผมพี่น้องครับ โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ที่เขามารับชมทุกๆท่านครับผมครับเจมส์ครับก็ช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับของช่วงที่สองของวันที่ยี่สิบห้าตุลาครับหกสี่ครับก่อนอื่นให้เขามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเป็นสักหนึ่งกำลังใจบ่าวเจ๋งคนอุบลนำเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ หลังจากอ่าบ่าวเจ๋งล่องว่าวพี่รักไปครับกะผ่านพ้นไปได้ดีครับสำหรับสองห้องการล้านตัวนี้ครับร้อยห้าสิบเส้นครับ ชุดนี้สี่โตมีการล้านเบิดเลยนะครับสำหรับจุฬาตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบเส้นคือกันครับพร้อมจะล่องครับ สำหรับชุดนี้เป็นของพี่รักนะครับทีมงานสองห้องสองสาวครับฝั่งนี้จะเป็นของบ่าวเจ๋งด้วยครับตัวนี้การล้านร้อยเจ็ดสิบเส้นครับของคู่พี่ต้นครับ แล้วก็โตสีชมพูครับที่เฮาสิทำการล่อง ต่อไปครับผม ครับมาเดี๋ยวเฮามามึงครับว่าสิเป็นยังไงครับสำหรับตัวสีชมพูครับ ยังไม่ได้เคียงสนุเลย ครับ นี่ครับ สภาพว่าวเฮา สำหรับงานการล้านครับ ตัวนี้กับปีกทรงมุ่นนะครับหรือบ้านผมเอิ่นว่าทรงกึ่งกลางปีตะแลงครับผม นี่ครับหางที่ใส่คือหางเทศยิบซ้ำครับ ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมาลุ้นกันครับว่าเทศแรกสิเป็นยังไงนะครับเนาะครับก่อนอื่นขออนุญาตพี่รักนะครับทีมงานสองห้องสองเศร้าในการปล่อยว่าให้ว่าเอ้ยในการเรียนให้ว่าเจ๋งคนอุบลครับไปะพี่น้องลุยครับ นี่นะครับงานวาวบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ที่ทำการล่องครับผม ร้อยห้าสิบเส้นสนูที่ใส่ประกอบในการเรียนวาวครับ ขั้นร้อยหกสิบเส้นครับผมนี่ครับ ขั้นร้อยหกสิบเส้นครับ เอาขึ้นผิดทางครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ ครับ เดี๋ยวมาชมกันครับวาวกำลังขึ้นครับผม ตอนนี้กำลังย่างไปหาพี่รักครับผม ครับ กำลังดึงวาวกำลังปล่อยเชือกครับ ตอนนี้ กำลังปล่อยเชือกครับ มาชมกันครับ เดี๋ยวมาชมอีกเทียครับ พี่น้อง ครับผิดพลาดทางเทคนิคครับเมื่อกี้ เดี๋ยวครับมาชมรอบสองครับผม ครับตอนนี้ลมก็เริ่มเบาหน่อยเนาะ เมื่อกี้ลมแห้ง แต่ลมอยู่สูงเนี่ยลมแบบนี้ ครับเดี๋ยวให้พี่รักไปปล่อยครับเมื่อกี้ว่ายิงไปปล่อยครับสลับตากันครับ มันบ่สัตว์บ่หยังบ่ดึงบ่ทวงเลย ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วครับแต่ลมบ่ค่อยดีครับ บ่มีหยังหลายครับก็จะสาวลงครับบัดนี้
เดี๋ยวมามึงครับ โอ้ขาแตก โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ